สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ก็ทำวัคซีนกันครับ นกพันธุ์ทุกตัวนะครับในกรงนะครับ ผมก็ไปซื้อวัคซีนมานะครับ เป็นวัคซีนเชื้อเป็นนะครับ ชนิดหยอด อ่า หยอดตาจมูกหรือหยอดเข้าปากนะครับ เป็นวัคซีนนิวคาสเซิลนะครับ ชนิดแบบเชื้อเป็นนะครับ ก็ ใช้สำหรับป้องกันนก เป็น โรคนิวคาสเซิล นิวคาสเซิล นิวคาสเซิลเนี่ย พารา พารามิกโซป่ะ ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเรียกชื่อเชื้อไวรัสตัวนั้นว่าอะไรนะครับ แล้วก็เป็นโรคหลอดลมครับ ผมก็ทำนกพันธุ์ทุกตัวนะครับ เป็นเชื้อเป็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว อีกสักอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เนี่ยจะทำเชื้อตายฉีดหน้าอกนะครับ ตอนนี้ทำเชื้อเป็นก่อน ก็ อ่าเนี่ยครับ ก็เตรียมวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขวดวัคซีนนะครับ นี่ครับ นี่เป็น นี่เป็นขวดน้ำยาละลายวัคซีนนะครับ แล้วก็จะเอาเข็มเนี่ยเจาะตรงนี้นะครับ เข็มเบอร์ยี่สิบนะครับ เข็มฉีดยานะครับ เบอร์ยี่สิบนะครับ หัวเข็มเบอร์ยี่สิบ หัวเหล็กนะครับ เจาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูดน้ำยานะครับ ดูดน้ำยาละลายตรงนี้นะครับ ที่อยู่ในขวดนี้นะครับ นี่น้ำยามันจะอยู่ในนี้ ดูดแล้วก็แทงเข้าไปผสมกับนี่ครับ ตัววัคซีนครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แทงเข้าไปเนี่ยมันอยู่ในเข็มนะครับ ตอนนี้ก็เข็มปักเข้าไปนะครับ ผสมละลายที่จริงในนี้มันจะเป็นผงนะครับ เป็นผง เหมือนผงแป้งอะครับ เป็นตัวเชื้อนะครับ เชื้อเป็นแล้วเราก็ ดูดน้ำยา เอา เอาเข็มจิ้มดูดน้ำยาจากขวดนี้นะครับ แล้วก็มาแทงใส่ขวดนี้เข้าไปนะครับ พ่นน้ำเข้าไปจนหมดเนี่ย จนน้ำอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ แล้วก็คาเข็มไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อนะครับ เสร็จแล้วก็วางไว้ในน้ำแข็งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเชื้อเป็นนะครับ มันต้องอยู่ในที่เย็นนะครับ นี่นะครับ วางเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็เอามาไว้อย่างนี้นะครับ สภาพเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า หัวเข็มมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่หัวเข็มมันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือเข็มเบอร์ยี่สิบนะครับ เข็มเบอร์ยี่สิบผมให้ดูครับ แล้วก็เราดูดน้ำยาจากขวดนั้นมาแล้วนะครับ น้ำยาจะอยู่ในเข็มนี่นะครับ แล้วเราก็แทงเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปพ่นน้ำไว้ในนี้นะครับ นี่มันก็จะได้เป็นน้ำอยู่ในนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ แช่ไว้ในน้ำแข็งนะครับ ต้อง ต้องพยายามรักษาอุณหภูมินะครับ ต้องเย็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเชื้อเป็นที่ว่า ที่ว่ามันต้องอยู่ในที่ที่เย็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูดนะครับ ดูดนี่เลยครับ เห็นไหมครับ ดูดเข้ามาแล้วครับ ดูดเอาน้ำยาเข้ามาไว้ในนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราปลดออกนะครับ ปลด ปลดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเข็มเข็มเนี่ยยังอยู่นะครับ เข็มยังอยู่นี่แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีเข็มแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาน้ำตรงนี้ไปหยอดที่ตาหรือจมูกหรือปากของนกนะครับ ตัวละหยดสองหยดแค่นั้นแหละครับ ตัวละหยดสองหยดแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ วิธีการก็คาไว้อย่างนี้นะฮะคานี้ไว้ในน้ำแข็งแบบนี้นะครับ ให้เย็นๆแบบนี้นะครับ ต้องคาไว้นะครับ อย่าดึงออกมานะครับ เพื่อป้องกันให้มันปลอดเชื้อที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่าไปโดนนะครับ ตรงนี้อย่าไปโดนนะครับ ตรงหัวไซลิงตรงนี้อย่าไปโดนนะครับ เราต้องการให้มันปลอดเชื้อที่สุดนะครับ ให้มันอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จับนกมาหยอดปาก หยอดตาหรือจมูกนะครับ ตัวละสองหยดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้นกกระตุ้นภูมิภูมิต้านทานนิวคาสเซิล แล้วก็หลอดลมให้กับนกตัวนั้นนะครับ ไว้สำหรับเตรียมใช้งานนกในฤดูกาลผสมพันธุ์หน้าเลยได้เลยนะครับ พอเรียบร้อยแล้วเนี่ยก่อนอื่นเราต้องจับนกเข้าไว้ในตะกร้าให้เรียบร้อยนะครับ จับเข้าไปไว้ในตะกร้าให้เรียบร้อยเราก็จับนกออกมาทีละตัวเลยนะครับ นี่นะครับ จับนกออกมานะครับ แล้วก็หยอดได้เลยนะครับ ที่ตาก็ได้นะครับ หยอดที่ตาก็ได้ฮะนี่ผมทำงานคนเดียวนะฮะก็เลยจะยุ่งๆหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ หยอดที่ตานกได้เลยนะครับ อุ้ย แรงไปหน่อย ปิ๊บ โอเค แล้วก็ปล่อยนกออกไปเลยนะครับ อันดับแรกเลยคือต้องจับนกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งนะครับเนี่ยครับ นี่ผมทำงานคนเดียวเลยนะครับ หยอดที่ตานกได้เลยนะครับ นี่หยอดได้เลยนะครับ อ่าหรือจะหยอดปากก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ อ่าสักหยดหนึ่งก็ได้นะครับ หยอดที่ปากก็ได้นะครับ หรือที่ตาก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาครับ ที่ปากก็ได้นะครับ หยอดเข้าไปเลยหนึ่งหยดนะครับ อ่านี่ครับหยอดจมูกก็ได้ครับจมูกก็ได้ บางทีก็หยดแรงออกมาหน่อยครับโอ้โห ลองทำได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่นี่นี่ที่ตาก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาแต่ว่าเอาที่ปากเลยดีกว่าชัวชัวร์ ชัวชัวร์นะครับชัวชัวร์เข้าปากไปเลยดีกว่านะครับชัวชัวร์นะครับ นี่คือวัคซีนเชื้อเป็นนะครับนิวคาสเซิลหลอดลมนะครับ อ่าตัวนี้ใครเนี่ยอ๋อตัวนี้จอร์ดนี่นะครับเพิ่งมาใหม่นะครับมาจากกรงจอร์ดนี่นะครับ เป็นสติ๊กเบลนะครับสติ๊กเบลกับ อะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัคซีนหมดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่านี่นะครับนี่นะครับ เราก็ดูดออกมาใหม่ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเราก็ทำแบบนี้แล้วก็ถอดไว้แบบนี้นะครับ แช่ไว้ในน้ำเย็นนะครับ แช่ไว้ในน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับ แช่ไว้เหมือนเดิม ประเด็นคือต้องเตรียมจับนกมาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะค่อนข้างยุ่งนะครับ การทำงานมันจะค่อนข้างยุ่งนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ หยอดเข้าปากมาเลยก็ได้ครับหนึ่งหยดนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ จับออกมานะครับ สำคัญเลยนะครับ การเตรียมนกตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่จับนกไว้นี่มันจะค่อนข้างยุ่งนะครับเนี่ยผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่ามันเข้าหรือยัง อ๋ออ๋ออ๋อโอเคไปเรียบร้อย นี่แหละนะครับ ขั้นตอนนะครับ แค่นี้เราก็ได้จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับนกทุกตัวแล้วนะครับ สำหรับโรคนิวคาสเซิลหลอดลมนะครับ อ่าหยอดปากหยอดจมูกอะไรก็ได้นะครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อยู่คนเดียว อ่าไปไปไป เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ผมวันนี้ผมก็จะทำทุกกรงเลยนะครับ ทำนกทุกตัวในกรงนะครับ พร้อมๆกันครับ อ่าเรียบร้อยครับ ตัวละหยดแค่นั้นนะครับ ที่เขาบอกนะครับ แต่บางทีผมก็แถมให้ละครับ ประเภทแบบกลัวครับ กลัว กลัวไม่ได้วัคซีนนะฮะแถมให้ไปครับ แถมให้ไปครับ กลัวไม่ได้วัคซีน ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทีละตัวทีละตัวนะครับ เราต้องจับนกเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นนี่เราจะสับสนได้นะครับ ว่าตัวไหนทำไม่ทำแล้ว สำคัญเลยนะครับ ต้องต้อง เนี่ยครับ ตัวละหยดครับ ตัวละหยดพอแล้ว สำคัญเลยนะครับ เราต้องจับนกเอาไว้ก่อนครับ อันดับแรก เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ อ่า ตัวละหยด ตัวละหยด ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ทำให้นกของเราสมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยจากโรคทั้งปวงนะครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับ โอ้ย มองไม่ค่อยเห็นเลย ขออีกหยดแล้วกัน กันพลาด กันพลาด เฮ้ย อีกหยดหนึ่ง อีกหยดหนึ่ง เข้าตาบ้าง อ่า เข้าตาบ้าง ไม่มีปัญหานะครับ ตัวสุดท้ายของกรงนกพันครับ ตัวสุดท้ายของกรงนกพัน เอามา เข้าปากไปเลย เข้าปากไปเลย อ่ะ แถมตาให้หยดหนึ่ง แถม อ่าเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือ ในส่วนของ กรงนกพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกรงนกพันธุ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข็มกันที่วางไว้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงกรงนกแข่งแล้วนะครับ ลูกนกครับ ลูกนกเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน หยอดปากเลยก็ได้ครับ หยอดปากเลย อุ้ย แรงไปหน่อยครับ เข้าไปเยอะไม่เป็นไร เหมือนกันนะครับ เหมือนกันครับ หยอดเข้าไปนะครับ อ่า นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยนะครับ เป็นการทำวัคซีนแล้วครับ เรียบร้อยครับ ประเด็นก็คือเราต้องจับนกเตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำวัคซีนนะครับ นี่ผมก็เข้ามาในกรงนกอ่า พี อาร์ พี แข่งนกแข่งของ พี อาร์ พี แล้วครับ ในกรงแข่งนะเรียกให้เท่นะครับ กรงแข่งครับ ก็เตรียมนกไว้จับนกไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมหยอดได้เลยครับ นี่ครับในกรงแข่งครับจับไว้หมดแล้วนะครับ ทุกตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เตรียมวัคซีนให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ วัคซีนครับ วัคซีน วัคซีนอยู่ในนี้ครับ แช่น้ำแข็งไว้นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็จับนกมา หยอดตาหยอดปากหยอดจมูกอะไรก็ได้นะครับ คนละตัวละตัวละหยดนะครับ ตัวละหยดสองหยดประมาณนี้นะครับ มันเป็นเชื้อเป็นนะครับ เชื้อเป็นก็จะช่วยกระตุ้นให้นกเนี่ยมีภูมิต้านทานโรคนั้นๆนะครับ มันก็จะค่อยๆสร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะครับ แล้วอีกเดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือนเราก็ซ้ำสักหน่อยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนกเราจะได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มีภูมิต้านทานโรคนิวคาสเซิลและหลอดลมนะครับ โอเค วันนี้ผมก็อยู่คนเดียวครับ ไม่ ไม่สามารถบันทึกภาพต่อได้แล้ว เดี๋ยวจะขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็หยอดตามที่คลิปเมื่อกี้นะครับ ที่ นำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับ หยอดปากหยอดจมูกได้หมดนะครับ หยอดตาได้หมดนะครับ ตัวละหยดสองหยดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ครับผม โอเค สวัสดีครับ เนี่ยนะครับ หยอดไปนะครับ นี่ต้องเก็บไว้ในน้ำแข็งอย่างนี้นะครับ จะได้เย็นๆนะครับ แต่ว่าอย่าให้ปากมันจุ่มลงไปนะครับ ให้ลอยๆไว้หน่อยครับ นี่เข็มคาไว้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นไซลิงนะครับ ไซลิงไม่ต้องมีเข็มนะครับ ไซลิงนี่ใช้หยดเอานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมีเข็มนะครับ ตัวละหยดสองหยดพอนะครับ โอเคครับ อ่า พวกนี้รอกันใหญ่ละ อยู่ในนี้กันหมดละ นักกีฬาของเราเถื่อนย้อนโย่ง โอ้ย ทั้งนั้นเลยจำไม่ได้ <laughs> ฮ่าฮ่า